ปุ๊บ ย่างเข้าไปครับ คนภาคใต้เด้อครับผมพี่น้องทางภาคใต้ โอ้ยจังไดจังผมก็เงือดเกิดคือกันไหม เออ จำได้อยู่จำได้อยู่จำได้อยู่พ่อกันอยู่คลองน้ำใสนั่น เดี๋ยวไอ้โฟ้ก่อนให้ไอ้โฟ้ก่อน คอยเงือดเงือดคนภาคใต้ยังเลยไอ้น้ำหาดใหญ่คือกันเออเดี๋ยวให้ตูเบ้าก่อนเบาสุรินทร์ให้ตูเบ้าก่อน เออ ตูเงือดอีหลีคนภาคใต้จังไดจังเป็นจังสั้น เออ โอ้ย จังไดจังหน้าตาคือตูคักแต่ว่า มีหูมีตา มีหูมีตา มีจมูกมีปากคือกันกับข่อยคักเป็นคนภาคใต้แล้วคือคือกันคักแต่ว่า เออข่อยละเงือดคือกัน โอ้ยน้ำซ้ำบ่พอนะ คือข่อยเราบ่พอ นิสัยใจคอก็คือกันนิสัยใจคอยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาดีเว้าดีเว้าม่วน ทักทายเป็นกันเอง จังซี่เลยจังซี่เลยผู้ใดบอกว่าคนภาคใต้นิสัยบ่ดีข่อยเถียงใจขาดเหรอ เออมันมีอยู่หม่องใดคนนิสัยบ่ดีมันสิมันมันสิบ่มีหม่องใดข่อยถามเนี่ย บ่ว่าแต่ภาคใดครับผมภาคเหนืออีสานกลางตะวันตกตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงใต้อยู่ในดินแดนของบ้านเมืองของประเทศไทยของเฮานี่ มันต้องมีคนดีกับคนบ่ดีปะปนร่วมกันอยู่บ้านทุกบ่อง แต่ว่า เอฟ ซี พัทลุงครับผม แต่ว่าคนภาคใต้นี่ดีเด้อพี่น้องใจดีใต้มีแต่คนบ้านเฮา มา เก่านะ <laughs> เออโบงเจีย คนภาคใต้ครับผมขนาดขับรถไป ผมยางน้ำถนนเห็นผมบ่ว่าแต่สิบล้อบ่ว่าแต่เก๋งบ่ว่าแต่ว่อนโว่บ่ว่าแต่สี่ประตูบ่ว่าแต่สองประตูบ่ว่าสิเป็นยี่ห้อใดก็แล้วแค่ขับรถ ผ่านผมต้องเลื่อนกระจกลงฮัลโหลสวัสดีบีแก่ใส่ครับผม เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี นะครับผม พี่น้องทางภาคใต้ดีอีหลีครับผมเออ เอฟ ซี เด็กสีชนอยู่เออสวัสดีครับสีชนก็ไปสีชนก็ไป คนภาคใต้นิสัยใจดีมากครับผมจริงครับผมใต้เขาใจดีครับผมไปทำงานทุเรียนเจอมากครับอันนี้บ่จริงๆนะบ่ได้บ่แบบว่า บ่ได้ว่าเจ้าของไปใต้แล้วบ่ซอยทางภาคใต้ คนภาคใต้นี่ ใจดีหลายกว่าใจบ่ดีครับผม ใจดีเก้าสิบ เปอร์เซ็นต์คนภาคใต้นี่ใจดีเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใจบ่ดีแค่สิบเปอร์เซ็นต์ครับผมมันต้องมีคนดีและคนบ่ดีแต่คนดีเนี่ยหลายกว่าคนบ่ดีครับ อันนี้ผมตบมือให้พี่น้องทางภาคใต้นะครับผมอันนี้บัตรนี้ ผมคนอุบลครับอู้คนอุบลบัตรนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไอ้เว้าน้ำก่อน บัตรนี้ เออ บัตรนี้ ผมมาคนไต้ค่ะจ้าจ้าสวัสดีจ้าครับครูบา ผมมาเสียศูนย์ผมผมมาใจให้อยู่อันนึงไหม ผมมาใจให้อยู่ให้อันนึงให้ไม่ใช่อันนั้นไหม ก็ขอ เบิดอารมณ์เต้นไหม ข่อยกำลังเต้นสัญญาเมื่อสายันนั่นน่ะอยู่ สงขลาน่ะอยู่ตลาดเก่าสงขลาน่ะข่อยกำลังเต้นแบบนี้สิเนาะน้องนวลกำลังเสยผมขึ้นจังสิ ไม่ใช่นั่นแล้วยางสาก แล้วยางสากข่อยแล้วหยุดกึกเลยเลย แล้วหยุดหรอกแล้วตบ